Hearing me fall in love. Not with him, not with the past, but with no shove. Hearing me fall in love. Not with then, not with what was, but with no shove. Hearing me fall in love. Hearing me fall in love. Hearing me fall in love.
สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นการทำนายดวงความรักรายเดือนให้ผลในช่วงเดือนธันวาคมทั้งเดือนค่ะการทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคลแนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้นส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือหรือสนใจในเรื่องของชื่อมงคลเสริมดวงสอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ สำหรับ ชาวกรกฎนะคะคือต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณดาวเจ้าเรือนคนรักคู่ครองของคุณยังอยู่ในเรือนมรณะอยู่ นะคะเพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะยังต้องระวังอยู่ค่ะนะคะในเรื่องความรักนะต้องบอกแบบนี้เลยเนาะถ้าจะดีขึ้นชาวกรกฎอาจจะถามว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่เนาะนะคะก็ประมาณกุมภาปีหน้านะคะที่เขาจะโยกย้าย นะคะดาวเสาร์ก็จะได้มีการโยกย้ายไปสู่เรือนที่ไม่ได้เป็นอันตรายกับคุณแหละในเรื่องความรัก ต้องบอกแบบนี้เนาะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะคนมีคู่เนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังความเปราะบางในความสัมพันธ์สักหน่อยยังต้องระวังอยู่เนาะอีกเท่าไหร่ อีก 2-3 เดือนเอง นะคะแต่ในส่วนของคนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนไกลคนที่อยู่จังหวัดเดียวกันแต่อยู่คนละภาคหรือว่าเป็นในลักษณะของชาวต่างชาติไปเลยก็ได้ประมาณนี้เจอ คนรักเจอเนื้อคู่ในส่วนของโซเชียลหรือรักทางไกลรักออนไลน์ได้เช่นเดียวกันนะคะ มาต่อกันที่ไพ่นะคะ ก่อนที่จะไปถึงไพ่ต้องบอกก่อนว่าดูดาวจันทร์ดาวศุกร์ในกรกฎได้แล้วก็ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะรวมถึงในเรื่องของไพ่อาจจะมีการเกิดขึ้นสลับกันได้ด้วยนะคะโอเคค่ะมาดูกันที่คนมีคู่ก่อนทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัดชัดเจนและไม่ชัดเจนมีคนที่คบหรือคุยกันมามากกว่า6เดือนขึ้นไปนะคะถือว่ามีคู่มาดูรวมกันตรงนี้ค่ะ ใบแรกเนาะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกค่ะ ใบแรกขึ้นไพ่ Knight of Swords หัวกลับ มันจะมีการแซะแซะแขวะแขวะแต่ว่าไม่ได้ใจร้อนใส่กันนะ ต้องระมัดระวังคำพูดหน่อยนะคะ หรือมันอาจจะเป็นการ คือส้มมีความรู้สึกว่า 5 วันแรกของเดือนธันวาน่ะ นะคะ มันมีการแสดงตัว มันมีการแสดงตัวของมือที่3หรือเป็นคนในความสัมพันธ์จริงๆก็ได้นะคะ ต้องบอกแบบนี้เนาะ นะ เพราะว่ามันมีพลังงานผู้หญิงอะค่ะ นะคะ อาจจะเป็นญาติผู้หญิงก็ได้ นะคะ เป็นแม่พี่สาวน้องสาวแบบนี้นะคะ หรือเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์จริงๆก็ได้ นะคะ มันมีพลังงานของมือที่3การแสดงตัวว่าฉันก็อยู่ในความสัมพันธ์นี้นะ แบบเนี้ย นะคะ มีขึ้นมาด้วยนะคะ เป็นพลังงานของการเอาชนะแบบสงครามเย็นไม่ได้ใจร้อนหุนหันนะ สงครามเย็นเลย นะคะ ความรักเก่าค่ะ Six of Cups 6ถ้วย โอ้แน่นอน ถ้าเกิดขึ้นไพ่แบบนี้คือเป็นการแสดงตัวของความรักเก่า แต่ส้มมองว่าพลังงานความรักของชาวกรกฎกับคู่ครองยังดีอยู่นะ แม้ว่าจะมีการแสดงตัวแต่ถ้าเราเป็นตัวจริงเราจะรู้สึกว่าแล้วยังไงอ่ะ เราจะรู้สึกว่าก็แล้วยังไง อารมณ์ประมาณนี้เลยเนาะนะคะ นอกจากเสียว่าชาวกรกฎอ่ะจะเป็นคนที่นำความสัมพันธ์เก่ากลับเข้ามาเอง <laughs> นะคะ Ten of Pentacles หัวกลับเนี่ยมันจะมีปัญหาได้ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องญาติๆได้ เกี่ยวกับเรื่องเงิน เกี่ยวกับเรื่องบรรดาญาติๆหรือว่า เกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกที่เรารู้สึกว่ามันไม่แฟร์กันในความสัมพันธ์นี่แหละนะคะ ที่นำเรื่องของความรักที่เข้ามาแทรกในความสัมพันธ์อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ในบางคู่ที่มันมีปัญหามากๆนะคะ อาจจะรู้สึกว่าแบบ ไม่อยากไปต่อกันได้ค่ะ ในช่วงตั้งแต่กลางเดือนเลย เนาะ ในบางคู่มันไม่ใช่เรื่องเดียว ในบางคู่อาจจะเป็นทั้งญาติทั้งเงินหรือเรื่องของมือที่3ซึ่งเป็นถ่านไฟเก่าด้วยนะคะ ในช่วง ครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวานะคะ ขึ้นไพ่8ถ้วย 8ถ้วยหัวกลับ มีความรู้สึกอยากเข้ามาใกล้ชิดกัน นะคะ แต่ว่าแบบเป็นอารมณ์มอง <laughs> มองมองส่องส่องอะคุณ เข้าใจใช่ป่ะ คืออย่างเช่นเราอยู่กับคนรักปกติ แล้วมันมีปัญหานู่นนั่นนี่ เราจะรู้สึกกลัว ไม่มั่นใจว่าแฟนยังรักเราอยู่หรือเปล่า ขึ้นไพ่เดอะสตาร์หัวกลับ เราทำให้ความหวังของเขาพังทลาย เราทำให้ความหวังของคนรักพังทลาย ในเรื่องราวเหล่านี้ที่ส้มพูดไปตั้งแต่แรกเป็นเรื่องอุปสรรคปัญหาที่เข้ามาแล้ว เรารู้สึกว่า เราทำให้ความสัมพันธ์มันทำให้เขาอะ รู้สึกไม่อยากคาดหวังกับเราทำให้ความหวังของเขามันลบเลือนไปอะไรอย่างเงี้ย นะคะทำให้สิ่งที่เขาคาดหวังมันเป็นไปไม่ได้อาจจะมีการกลับมาโทษตัวเองนู่นนั่นนี่ไม่มั่นใจในตัวเองแต่ว่าเรายังอยากให้เขาให้อภัยเราอยากให้เขาให้โอกาสเรายังอยากอยู่ใกล้ชิดเขาเรารักเขาเราคอยดูคอยส่องเขาตลอด ความสัมพันธ์อาจจะมีปัญหาในช่วงกลางเดือนแต่ว่าส้มจะบอกเลยว่า มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่อะไรอาวรณ์ มันเป็นอารมณ์อาวรณ์เลยนะคะเพราะว่าขึ้นไพ่7เหรียญคอยส่องคอยดูนะคะแล้วก็อยากจะมอบความสัมพันธ์ที่แฟร์ให้คือก่อนหน้านี้มันอาจจะมีเรื่องไม่แฟร์เข้ามา เนาะหรือว่า อีกฝ่ายหนึ่งเสิร์ฟความไม่แฟร์ให้อีกฝ่ายหนึ่งเลยด้วยอารมณ์แหละ <laughs> ชาวกรกฎอะจะมีอารมณ์แบบ ดาวจันทร์น่ะชาวกรกฎเนี่ยถูกควบคุมเป็นราศีที่ถูกควบคุมด้วยดาวจันทร์เพราะฉะนั้นนะคะ <laughs> ก็จะมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงใช่ป่ะ พอตอนเนี้ยก็คืออยากมาทำให้ทุกอย่างดีขึ้นก็คอยส่องคอยเมียงเมียงมองมองดูสถานการณ์ว่า เราจะเข้าไปขอคืนดีเข้าไปตอนไหนดี เข้าไปตอนไหนดีแล้วเราจะเข้าจังหวะไหนอะไรอย่างเงี้ยเราจะเข้าไปจังหวะไหนดีให้มัน smooth ให้มันดี <laughs> ให้มันประสบความสำเร็จประมาณนี้ค่ะ อยู่ในจังหวะเมียงเมียงมองมอง <laughs> ขอโอกาสแม้ว่ามันจะริบหรี่ นะคะ เอามาดูผู้ที่มีอิทธิพล อยากรู้ว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่าก็ต้องดูดวงส่วนตัวนะ <laughs> นะคะขายของซะเลย เอามาดูกันในเรื่องของผู้ที่มีอิทธิพลนะคะกับชาวกรกฎนะคะ ขึ้นไพ่ออก The Chariot <laughs> The Chariot หัวกลับเขาค่อนข้างมีอีโก้สูงนะ แล้วก็ค่อนข้างดื้อเหมือนกันเนี่ยอาจจะเจอชาวกรกฎเหมือนกันเนี่ยชาวต่างชาติ นะคะหรือคนเนี่ยเกิดวันจันทร์ก็ได้นะคะคือเป็นลักษณะดื้ออันดับแรกนะเบาๆคือดื้อ นะคะ อันดับ ต่อไปคืออาจจะแรงกว่าคือเจ้าชู้ด้วยไม่ยอมออกไปจากความสัมพันธ์ด้วยดุด้วยดื้อด้วยอ่ะ Knight of Swords นะคะ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลคนนี้ใจร้อนเด้อ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลใจร้อนนะคะ เขามีพลังงานของ อารมณ์เขาขึ้นอย่างเดียวเลยไม่ลงเลย ใจร้อนค่ะหุนหันพลันแล่นสุดๆนะคะพูดเร็วคิดไวทำไวประมาณนี้นะคะ Two of Crystal หัวกลับค่ะชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันเขารู้สึกว่าไม่อยากปรับตัวเข้าหาคุณนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเวลาที่ อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณเขารู้สึกว่าเรื่องเงินเงินทองทอง เขารู้สึกว่าเรื่องเงินเงินทองทองมันแลดูแบบไม่ค่อยคล่องในช่วงนี้นะ แล้วเขาก็รู้สึกขี้เกียจที่จะมาใช้เวลาในการปรับตัวนู่นนั่นนี่เขารู้สึกมันเสียเวลาในการทำงานหาเงินอยู่นะคะ เนาะ ถ้าเกิดไม่ขึ้นราศีคนของคุณนะคะมาดูตรงนี้ได้ทุกราศีนะคะผู้ที่มีอิทธิพลนะคะกับ ชาวกรกฎคิดยังไงทำอย่างไรกับคุณในกรณีแรกเขาเป็นคนใจร้อนเลย เป็นคนใจร้อนเลยอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงส้มมองว่า โอ้ชาวกรกฎ น่าจะเจอคนที่อารมณ์คล้ายๆคุณแล้วนะคะและอาจจะแรงกว่าคุณด้วยซ้ำส้มจะบอกเลยชาวกรกฎเนี่ยแรงแต่ว่า ไม่เร็วเท่าอาจจะมีอารมณ์เกรงใจคนคนนี้อยู่คนนี้ใจร้อนเร็วแรง เร็วแรงดื้อ นะคะแล้วก็เขาก็รู้สึกว่า ถ้าชาวกรกฎทำอะไรให้ไม่ถูกใจเขาอ่ะเขาได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเต็มที่แล้วแล้วเขารู้สึกว่าไม่อยากปรับตัวอีกแล้ว ถ้าเขาทำดีนะ ทำเต็มที่กับชาวกรกฎแล้วนะจะเป็นอารมณ์นี้เลย นะคะ ไม่อยากกลับไป ในอีกกรณีหนึ่งค่ะคือการที่เขาอาจจะเป็นผู้ที่กระทำชาวกรกฎในแง่ที่มันไม่ดีนะคะก็ง่ายๆทั้งเจ้าชู้ทั้งใจร้อน นะคะแล้วก็ บางทีเวลาเจ้าชู้เนี่ย เวลาที่เขาอยากจะออกไปจากความสัมพันธ์กับคุณเนี่ยนะคะเขาก็จะทำเหมือนกับว่าแบบ เข้ากับคุณไม่ได้ นะคะ หายไปเลยคือคิดอยากจะกลับมาก็มาไวคิดอยากจะไปก็ไปไวอารมณ์ประมาณนี้เลย นะคะแล้วก็มีความทั้งดื้อทั้งเจ้าชู้ไม่ยอมออกไปจากความสัมพันธ์ ซะทีเดียวมีการไปไปมามาไม่ยอมปล่อยคุณนะคะ คือไม่แฟร์แต่ก็ไม่ยอมออกไป โห เจอแบบนี้ก็เครียดเหมือนกันเนาะ นะคะ ในเรื่องของคนโสดโสดสนิทโสดมีคนเก่าโสดมีคนคบหรือคุยไม่ถึง6เดือนนะคะ โสดสนิทค่ะ ส้มมองแบบนี้นะ <laughs> โสดสนิทอะมีคนที่เคยเจอกัน อาจจะยังไม่ได้คบแหละคนที่เคยเจอกัน อยู่ในแวดวงที่เคยเจอกันมา แล้วกลับเข้ามาได้สานสัมพันธ์ได้จีบกันโน่นนั่นนี่แต่ว่ามันมีเรื่องราวของในเดือนนี้มันมีเรื่องราวของการเงินบรรดาญาติๆที่ยังไม่ค่อยเข้ากันอยู่ฐานะเชื้อชาติศาสนาไม่ค่อยเข้ากันแต่ว่าก็พยายามมากๆเลย ที่จะสานความหวังที่มันแสนริบหรี่ตรงนี้นะคะให้มีการพยายามเข้ามาใกล้ชิด พยายามที่จะ เหมือนกับ ไม่ได้อยากให้ความหวังหรือคาดหวังกันมาก นะคะแต่ก็ ค่อยๆเหมือนกับว่าค่อยๆดูกันไปแล้วกันไหนๆก็ถูกใจกันแล้วค่อยๆพิจารณาค่อยๆพูดกันไปค่อยๆคุยกันไปแล้วกันประมาณนี้ อารมณ์ประมาณนี้เลยแต่ส้มมองว่าคนโสด ชาวกรกฎเนี่ย คุณมีตัวเลือกเยอะนะ คุณมีตัวเลือกเยอะและ คนที่คุณต้องการจะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าแฟร์กันในทุกเรื่องแฟร์กันในทุกเรื่องนะคะคือยอมแฟร์กับคุณในทุกเรื่องทั้งในเรื่องเงินในเรื่องงานแล้วก็ในเรื่องของความคิดการดูแล take care คุณรู้สึกว่ามันต้องครึ่งครึ่งคุณรู้สึกแบบนั้นนะคะ ใครให้คุณได้ครึ่งครึ่งได้ก็ น่าจะมา win เนาะต้องบอกแบบนั้นเลย นะคะในเรื่องของ คนที่เข้ามา นอกจาก ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกแล้วนะคะก็มีชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันคนนี้จะเรื่อยๆแล้วก็ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุล <laughs> ชาวธาตุลมนี่คือแบบ เร็ว ใจร้อนนะคะ แล้วก็ชาวกรกฎนะคะชาวกรกฎชาววันจันทร์อันนี้ก็เร็วเหมือนกันนะคะดื้อด้วยนะคะ ในส่วนของคนโสดที่มีคนเก่าค่ะ มีกลับมาแน่นอน ในช่วงประมาณวันที่6ถึง10นะคะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก อาจจะคุณกลับไปหาเขาหรือเขากลับมาหาคุณก็ได้แต่มันก็มีกำแพงในเรื่องของญาติในเรื่องเงิน ฐานะเชื้อชาติศาสนาอายุนะคะที่เป็นกำแพงหลักอยู่นะคะแต่ว่าก็พยายามที่จะเข้ามาใกล้ชิดกันพยายามที่จะแบบสานสัมพันธ์ กันน่ะ แม้ว่าจะมีปัญหาและอุปสรรคพยายามก้าวข้ามอุปสรรคกันมากๆเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะแต่ว่า คุณอาจจะเปิดใจให้กับคนเก่าๆแต่ว่าก็ไม่ได้ปิดโอกาสสำหรับคนใหม่ๆที่เข้ามานะในส่วนของคนโสดที่มีคนคบหรือคุยไม่ถึง6เดือนนะคะ การคบการคุยนั้นมันมีเรื่องของญาติที่เป็นผู้หญิงนะคะหรืออาจจะเป็นอีกคนหนึ่งในความสัมพันธ์โผล่เข้ามาซึ่งอาจจะเป็นคนในความสัมพันธ์เก่า โผล่เข้ามาในช่วงครึ่งเดือนแรกเลยโอ้โหนะคะคืองานนี้เนี่ยต้องบอกว่าพอโผล่เข้ามาแล้วทำยังไงนะคะก็มีความรู้สึกว่า มีคนที่จำเป็นที่จะต้องตัด ความเป็นบุคคลสาธารณะหรือว่าเห็นอกเห็นใจคนเก่าๆอย่างเงี้ยต้องตัดออก นะคะต้องเลือกเพียงคนเดียวนะคะเพราะฉะนั้นมองว่าชาวกรกฎก็ จะให้โอกาสถ้าเกิดว่ามีการจัดการทุกอย่างอย่างเหมาะสม เนาะไม่ให้บุคคลที่เข้ามาแทรกเนี่ยเข้ามามีส่วนเอี่ยวในความสัมพันธ์ได้ถ้าอีกฝ่ายจัดการเหมาะสมก็ไปต่อได้ประมาณนี้เลยนะคะ ในส่วนของไพ่ <laughs> ไพ่ Shadow Scap Tarot ค่ะ นะคะไพ่ Shadow Scap Tarot ก่อนนะคะ King of Wands ค่ะวิธีการวางตัวที่ดีนะคะจากไพ่ Shadow Scap Tarot ค่ะส้มมองแบบนี้ว่าไพ่ King ถือไม้เท้าอ่ะเป็นไพ่ของพลังงานของการใช้เหตุผลและการงานด้วยโอเคมันคือไพ่ธาตุไฟ นะคะ มันเป็นเรื่องของอารมณ์ นะคะ emotional แต่ส้มมองว่ามันกลางๆส้มมองว่ามันไม่ถึงกับขนาด ไพ่ธาตุลมนะ ไม่ถึงกับขนาดไพ่ดาบเพราะฉะนั้นส้มมองว่า คนโสด ก่อน คุณใช้เสน่ห์ได้แต่ให้พอเหมาะพอดีพอประมาณคุยทีละคนไม่ใช่ว่าเอากลับไปหาคนเก่าแล้วเปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามาด้วยแล้วคราวนี้คุณจะเลือกใครคุณสับสนในตัวเองนะคราวนี้เพราะปกติชาวกรกฎเนี่ย ก็มีอารมณ์ สับสนในตัวเองอยู่แล้วนะคะ <laughs> เวลาโสดก็สับสนในตัวเองอยู่แล้วนะคะพอเวลา จะมีจะคุย ถ้าเอาทั้งเก่าทั้งใหม่รวมกันคุยกันไปคุยกันมาสลับกันคุยจะยิ่งสับสนมากขึ้นนะคะ นะเพราะฉะนั้นทีละคิวทีละคนน่าจะดีกว่าต้องบอกแบบนี้เนาะแล้วก็สำหรับคนมีคู่เนี่ย เสริมเติมกันในเรื่องของ passion ในเรื่องความรักนะคะแล้วก็แบบว่าเติมความหวานน่ะรวมถึงอาจจะมีการพูดคุยกันในเรื่องงานก็ได้ใช้เหตุผลเพิ่มเข้ามาอีกนิดนะคะ วิธีการประคองความรักคืออาจจะต้องรับฟังกันในเรื่องของการทำงาน นะคะมากขึ้นนะแล้วมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีส่วนช่วยในการทำงานของชีวิตอีกฝ่ายแล้วมันจะทำให้การเป็นอยู่อ่ะมันดีขึ้นมันเหมือนกับว่าได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาชีวิตซึ่งกันและกันนะคะเอาเรื่องงานมาคุยกันด้วยก็ได้จะดีมากๆเลย นะคะ คือแบบไม่ต้องหวานเวอร์เป็นธาตุน้ำแต่ว่า สิ่งที่จะทำให้ ชาวกรกฎรู้สึกมั่นคงก็คือความเป็นบ้านใจเนาะนะคะ ความเป็นบ้านใจเพราะว่าเป็น อยู่ในเรือนพันธุนะคะของราศีหลักของโลกนะคะเพราะฉะนั้นความเป็นบ้านใจเนี่ยส้มมองว่าก็จะต้องเสริมกันในเรื่องของการพูดคุย ถ้าอยากจะให้ความรักมั่นคงเสริมกันในเรื่องของการพูดคุยในเรื่องของการสร้างความมั่นคงเราจะทำยังไงต่อสร้างหลักปักฐานยังไงกันต่อคุยกันในเรื่องงานเงินการสร้างความมั่นคงกันต่ออันนี้มันจะทำให้ความสัมพันธ์มันจะยังไปได้อยู่ นะคะ มันจะรู้สึกว่าเราลงหลักปักฐานกับคนนี้ได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในเรื่องของไพ่ Oracle นางฟ้านะคะ แนะนำอะไรนะคะหรือเห็นอะไรในความสัมพันธ์นี้ นะคะFlirt นะคะ make the effort แล้วก็ children ค่ะ มันมีเรื่องของลูกๆเข้ามาด้วยเนาะ นะคะแม้ว่าในหลายๆคู่จะมีเรื่องของสมาชิกในครอบครัวแล้วมีลูกแล้วแต่ความหวาน อย่าลดนะจ๊ะ มีลูกแล้วแต่ต้อง flirt กันบ่อยๆ ทำเหมือนกับเป็นวันแรกที่รู้จักกันต้องเอาพลังงานแบบนั้นกลับเข้ามาไปดินเนอร์ไปอะไรกันลูกก็ฝากไว้กับญาติๆก่อนก็ได้ <laughs> เนาะ นะคะ อาจจะมีต้องมีสักช่วงที่เราได้ไปแบบดินเนอร์กันมอบความรักให้กัน2ต่อ2อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วนะส้มมองว่า ลูกๆอ่ะเราก็สามารถที่จะเลี้ยงดูไปด้วยแล้วเติมความหวานให้กันด้วยได้นะเป็นการทำให้ลูกๆดูว่าพ่อแม่รักกันอะไรเงี้ยเติมได้นะอย่าเขินต้องบอกแบบนี้นะคะเติมความหวานให้กันนะคะแม้ว่าความสัมพันธ์มันจะยาวนานแล้วนะคะ ต้องเพิ่มแหละความสดชื่นสดใสอ่ะนะคะแล้วก็ ต้องมีการเข้าหา โดยเฉพาะฝ่ายชายจำเป็นมากๆที่จะต้องมีการพยายามรักษาความสัมพันธ์นี้โดยเฉพาะฝ่ายชายเลยส้มบอกแบบนี้ ทำไมต้องเป็นฝ่ายชายด้วยอ่ะก็ฝ่ายชายเป็น ผู้ที่เข้มแข็งกว่า ผู้ชายเข้ามาดูคลิปส้มนี่คือแบบ ทำใจหน่อยนะ นะคะ ในอีกกรณีหนึ่งคนโสดนะคะส้มมองว่า ในเรื่องความสัมพันธ์น่ะนะคะให้คุณเลือกความสัมพันธ์ที่มันโรแมนติกมันน่ารักเนาะแล้วก็ เขามีความพยายามที่จะมัดใจเราเรารู้สึกว่าเราอยู่กับเขาแล้วเราสดชื่นสดใสเหมือนเด็กๆอีกครั้งแบบนี้จะดีมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นฝ่ายชายแล้วคุณอยากได้ใจใครคุณต้องเข้าหาเขาค่ะไม่ใช่รอให้เขาเข้ามาหาคุณค่ะชาวกรกฎ ถ้าคุณ ชาวกรกฎถ้าคุณเป็นผู้ชายถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะส้มบอกเลยว่า รอให้ผู้ชายเข้าหาผู้ชายคนไหนเข้าหาคุณ นะคะแบบดูแล take care ดี flirt ดีโรแมนติกดีสม่ำเสมออันนี้เลือกเลย นะคะแต่ถ้าเกิดว่า เราเป็นผู้ชายเราต้องเข้าหาค่ะเราอยากได้ใจใครมารอให้เขาเข้าหาไม่ได้ค่ะเราต้องเข้าหาไม่งั้นก็คือไม่ได้ค่ะ ก็คือมคบดค่ะนะคะ บอกไว้เลยนะคะ มาดูกันในเรื่องของไพ่ คู่บุญเนื้อคู่ที่ดีนะ หลุดขำตลอดเลยอ่ะ มาดูกัน อันนี้เนื้อคู่ดีนะว่าจะมีลักษณะ นะคะตรงกับคนที่เข้ามาจีบคุณหรือว่าคนที่อยู่กับคุณหรือเปล่านะคะลองเอาไปพิจารณาดูนี่คือลักษณะของเนื้อคู่คู่บุญที่ดีกับคุณค่ะในช่วงเดือนธันวานะคะ คุณจะรู้สึกขาดเขาไม่ได้ <laughs> คุณจะรู้สึกขาดเขาไม่ได้เสพติด โอ้ยขำอ่ะ <laughs> Codependency นะ เสพติดคุณจะรู้สึกขาดเขาไม่ได้ ถ้าขาดเขาคุณจะรู้สึกแบบ เหมือนถูกทิ้ง เอาว่ามันขาดไม่ได้แล้วกัน ถ้าขาดไปนี่ ไม่อยากกินข้าวเลย เขาจะเป็นคนแบบนี้นะ คู่บุญของคุณนะ เป็นคนที่ถ้าคุณขาดไปอยู่ห่างจากคุณอะไรเงี้ย คุณจะรู้สึกกินข้าวไม่ได้อะ จริงแล้วกินข้าวไม่ได้จริงนะ ไม่ใช่ว่าเป็นคำพูดแบบอุปมาอุปไมยกินข้าวไม่ได้จริงๆนะ very soon นะคะ ส้มมองว่าเขาจะเป็นคนที่ถ้ามองแบบเนี้ยเป็นคนที่อยู่กับคุณก็ได้ แต่จะเป็นคนที่ ไปมาหาสู่กับคุณเร็วมากๆ เขาจะเป็นคนที่แบบว่า ไม่ช้า ดูแล take care คุณไวมากๆ คือถึงไหนถึงกัน เป็นคนที่เวลาคุณต้องการการให้คำปรึกษาเขาจะไว เขาจะไวการดูแล take care เขาถ้าเขาขอคำปรึกษาจาก ถ้าคุณขอคำปรึกษาจากเขา เขาจะให้คุณได้ไวมากๆนะคะ คุณถึงได้ยึดติดการพึ่งพาจากเขาไง แล้วเป็นคนที่แบบเขา playful เก่งอ่ะ เขาเป็นคนน่ารักอ่ะ เวลาคุณอยู่กับเขาคุณจะรู้สึกว่าคุณ play เก่ง หมายถึงว่าคุณจีบเขารู้สึกไม่ตะขิดตะขวง แล้วเขาอ่ะก็ play กับคุณด้วย คือเหมือนกับว่า มีการจีบกันโดยใช้มุกหยอด ใช้ความสดใสอะไรเงี้ย มันน่ารัก ไม่ว่าจะเป็นเวลาจีบหรือเวลาอยู่ด้วยกันอ่ะ มันจะมีมุมแง่มุมน่ารักน่ารักที่แบบว่า รู้สึกน่ารักว่าอยู่กับคนเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย ทั้งสองฝ่ายจะรู้สึก เติมเต็ม จะรู้สึกว่า เก็ตมุกกันได้ค่อนข้างดีกว่าคนอื่นๆประมาณนี้เลย นะคะนี่คือลักษณะ นะคะของคู่บุญนะคะ เอาไปสังเกตกันเนาะสำหรับชาวกรกฎนะคะ ก็ขอบคุณชาวกรกฎนะคะ ขอให้ชาวกรกฎมีความรักที่ดี โชคดีในความรักทุกคน แล้วก็สุขภาพแข็งแรงค่ะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Hey yeah ไปจะกับรักที่ได้ ระวังตัวหน่อยนะครับ คุณกำลังตกหลุมของคุณเองครับฟ้าฟ้าผมแค่ยืนเฉยๆยังทำให้เธอสั่นก็เพราะผมรู้ทันก่อนเธอจะรักผมซะอีกนั่นแหละฮันแน่บอกว่าว่างแต่ไลดู story ทุกวันปากบอกไม่หวั่นแต่เจอหน้าผมก็ทำหลุดฟอร์มกันจะบอกว่าไม่รู้ใจ